ครับนะจุดพลุทุกปี แต่ปีนี้ น่าจะยกเว้นนะครับ น่าจะยกเว้น แต่ว่างานปีใหม่งานเคาท์ดาวน์น่าจะมีอยู่ น่าจะมีอยู่นะครับ แต่ว่ายกเว้นการจุดพลุแน่ๆนะ แล้วก็งานองค์ปู่เนี่ย ซึ่งเขาว่ากันไว้แล้วเนี่ยว่าปีที่แล้วเนี่ยเห็นว่ามันสวยจุดพลุอ่ะปีนี้ก็อยากมีอีกแต่ว่าพอมันเกิดตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็ไม่น่าจะมี นะครับแอดเชื่อได้ว่าไม่น่ามี แล้ว ใครที่จะมาร้องเรียนที่ลานองค์ปู่เนี่ยคงเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะเขาไม่ได้มีอะไรนี่นะ <laughs> นะมันไม่มีอะไรที่มีความผิดอ่ะ นะ ไม่ว่าเป็นอะไรทั้งนั้นนะครับเป็นของ มันก็ไม่มีอ่ะเอาบอกตรงนะครับไม่มีอย่างอื่นอ่ะมีแต่ มีการรำนะครับมีประมาณนี้นะครับแอดเชื่อได้ว่ารำเนี่ยยังมีแน่ๆนะครับรำแล้วก็ มีรำถวายมี อย่างคล้ายๆโขนอะไรอย่างเงี้ยนะจะมีจ้างนางรำมาจากที่อื่นก็เหมือนปีที่ผ่านๆมาเนาะ แล้วก็ งานรื่นเริงอย่างอื่นก็คงไม่มี นะครับงานที่ว่าเอาหมอลำหรือเอา ลำย้อนยุคอะไรมาก็คงไม่มีนะครับไม่น่าจะมีนะครับ ก็มีโรงทานนี่แหละนะครับอันนี้มีแน่ๆนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มี ก็จัดแบบเรียบๆแต่ว่า ก็ถามว่าโอเคไหมก็คึกคืนอยู่นะแอนว่านะก็มี ตรงนี้แหละ ที่เป็นสีสันอยู่ก็คืออาจจะมีสีสันมี แสงสีเสียงมีอยู่ <coughs> แสงสีเสียงมันต้องมีเพราะมันต้องเข้ากับบรรยากาศการรำ นะในยามค่ำคืน <coughs> ก็มีแค่ประมาณนี้นะครับมีประมาณนี้เนาะ ก็คงจะไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ อะไรเนี่ย โรงเรียนคนไม่ เดินมั้งนะครับ <coughs> ไม่ใช่หรอกนะครับไม่ไอ้ร้องเรียนใช่ไหม แม่นอกไส้ไง <laughs> เอาง่ายๆ เขาไม่เกี่ยวหรอกเขามาร้องอะไร คนที่หนีหมายอะ FC นะ หมายเขาเต็มไปหมดใครจะมาร้องเรียนนะครับหมายอย่าลืมว่าเขามีหมายอยู่ นะเขาไปเชื่อคนผิดเนี่ยมันก็ไม่ใช่แล้ว FC ถูกไหม แอดไม่สนใจหรอกไอ้พวกนั้นอ่ะเอาจริงๆคิดว่า เขาไม่มีปัญญาหรอก ถูกไหม มันต้องดูว่า ขนาด หมายเขายังหนีเลย เขาไม่ยอมเข้าสู่กระบวนการเขาหนีมีกี่หมายเขาก็ไม่มาอยู่แล้วถูกไหม แล้วเขาอยู่ที่นู่นเนี่ยเขาจะมาดำเนินการทางนู้นไม่พอใจตรงนี้เขาก็ดำเนินการตรงนั้นตรงนี้เนี่ยไปฟ้องตรงนั้นฟ้องมันไม่ใช่ไง FC ตัวเองไม่ยอมรับ ความ ยุติธรรมอยู่แล้วถูกไหมล่ะตัวเองก็ไม่ได้ยอมรับอยู่แล้ว แล้วคุณจะไปให้คนอื่นเข้ามา ยัดเยียดเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้เนี่ยมันไม่ใช่นะครับคุณไม่ได้อยู่ในประเทศอ่ะถ้าคุณอยู่ในประเทศก็ว่าไป แต่นี่คุณไปอยู่ที่อื่นนะครับ มันไม่ได้หรอก FT ไม่เชื่อหรอกตรงนี้นะครับเอ็นบอกได้เลยไม่มันเป็นไปไม่ได้ แล้วยิ่งหมายเหมยเพียบอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ยิ่งใส่ชื่อนามสกุลเข้าไปเนี่ยโอ้โหมันดีดขึ้นเลยนะ ประวัติมันดีดขึ้นมาเลยนะ คุณไม่มีสิทธิ์ทำอะไรได้หรอกในประเทศนี้นะครับ คุณยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการเลยยังไม่ยอมรับเลย นะ เพราะฉะนั้นแอดเชื่อนะครับว่าเขาทำอะไรไม่ได้หรอก โดยเฉพาะที่ลานองค์ปู่นะครับบอกได้เลย ไม่มีสิทธิ์ ว่ากันอย่างนั้นแหละไม่มีสิทธิ์แน่นอน ก็จะเป็นไปตาม เป็นไป ราบรื่นอะนะงานอะ ไม่มีอะไรก็ ผู้นำชุมชนแอดว่าเขาก็มาคุณ ทุกหมู่บ้านนะผู้นำชุมชนนะ ทั้ง นายกนะครับทั้งผู้ใหญ่นะครับผู้นำชุมชนเนี่ยนะครับหลายฝ่ายนะเขาก็เข้ามาร่วมอยู่แล้วนะครับเรื่องนี้ เพราะว่าเขาก็มาทุกปี ถึงจะไม่มีลุงนะครับถึงจะไม่มีลุงก็ไม่เป็นไรนะครับมีป้า ก็เป็นเสาหลักอยู่แล้วนะครับแล้วก็ อาจจะมี น้องนะครับก็มายืน เคียงข้างกับป้านะครับนะ อันมันก็เป็นเรื่องดีนะใครจะพูดยังไงมันไม่เกี่ยวหรอกมันก็มีอยู่คนไม่กี่คน FC ไปสนใจ แค่คนคนเดียวไม่สามารถจะทำอะไรได้หรอก นะ มันก็พูดไป เอาแค่ครอบครัวมันเอาให้รอดก่อนเถอะนะ ว่ากันอย่างนั้นดีกว่า คุณยายอ๋อยนะครับสวัสดีครับผมคุณ พรสุขนะครับทักทายนะครับ FC เนาะ หลายๆท่านเจ้าแม่ด้วยนะครับ อะไรเนี่ย สายตาเริ่มจะมองไม่เห็นแล้วนะ เสียนนะครับนะ จะอ่านยากมองไม่ค่อยชัดเนาะ คุณจีร ภานะครับสวัสดีครับผมทักทายนะครับ FC เนาะก็ทักทายกันไป ก็นี่แหละนะครับแอดเชื่อนะครับว่าไม่มีใครทำอะไรได้นะครับหมดยุคแล้วตอนนี้นะบอกตรงนะ ไอ้เรื่องจะไป ทำอะไรใครเนี่ยหมดยุคแล้ว อากาศหนาวไหม ไม่หนาวนะครับคุณวันนะครับวันเพ็ญเนาะไม่หนาวนะครับ ไม่หนาว ไม่ได้เงินนะครับ ไม่ได้เงินอะไรเนี่ยผู้สูงอายุเหรอ ยังนะครับ เงินตรงนั้นเนี่ยมันได้มานะครับ FC ก็ มันก็คงไม่พอใช้นะ <laughs> ถ้าแอด เป็นไอ้นี่นะแอดจะบอกเลยว่า ขึ้นให้เถอะผู้สูงอายุอะนะครับ ขึ้นให้ผู้สูงอายุเถอะสัก เดือนละ 3,000 นะครับนะ อันนั้นนะโอเคอยู่นะครับ วันละ100เนี่ยถามว่าอยู่ได้ไหม ถ้ากินแบบประหยัดสุดขีดเลยนะก็อยู่ได้นะแต่มีแค่ เงินผู้สูงอายุเนี่ย ไม่สามารถจะไปต่อได้นะ แค่วันละ100เนี่ยคุณอยู่ได้แต่บ้านอย่างเดียวนะคุณขยับตัวไปไม่ได้นะแค่อยู่เสมออยู่กับบ้านเฉยๆนะ ไปไหนไม่ได้นะ ไม่พอขยับตัวนะครับบอกตรงไม่พอขยับตัวหรอก ไม่มีทาง มันต้องมี งานอย่างอื่นนะครับ งานอย่างอื่นหางานต้องมีงานอย่างอื่นมีรายได้อย่างอื่นเข้ามาถ้าไม่งั้น ไปไม่รอดนะ FC ไม่รอดหรอก ต้อง มีเงินผู้พิการอีกด้วยหรือเปล่านะ FC นะ <laughs> มันไม่เหมือนต่างประเทศนะครับต่างประเทศนี่เขาจะดูแลผู้สูงอายุดีพอสมควรนะ เขาจะมีเงินเกษียณนะครับเงินบำนาญ <coughs> นะครับแล้วก็เขาก็จะให้ ผู้สูงอายุเนี่ยไปอยู่บ้านพัก คนชรานะครับ FC ไปอยู่บ้านพักคนชราเนาะมันไม่เหมือนประเทศไทย <coughs> เพราะว่าที่นู่นเขาดูแลบริหารจัดการได้ไง การอยู่การกินก็ดี เพราะว่าเขามีเงินเกษียณเนี่ย สามารถจะเลี้ยงดูตัวเองได้อยู่แล้วนะครับ แต่ลูกหลานเนี่ย เขาก็จะปล่อย ลูกหลานเขาไม่เหมือนของไทยนะเขาก็ปล่อย เขาปล่อยเลยนะครับเขาไม่ค่อยมา สนใจเท่าไหร่หรอก เขาถูกเลี้ยงแบบ ไม่ผูกพันเท่าไหร่ ต่างประเทศนะ ถ้าโตแล้วต่างคนต่างโตเขาก็แยกเรือนแยกบ้านกันออกไป เขาจะไม่มานอนนะครับ เอาง่ายๆ คลอดออกมาปุ๊บเนี่ยเขาก็แยกห้องแล้ว ถูกไหม คลอดออกมาปุ๊บเนี่ยแยกห้องเลยไม่เหมือนของไทยนะครับของไทยเนี่ยเอาไว้นอนใกล้ๆเลย <laughs> โตจนโอ้โหนะครับ นะเข้าประถมแล้วก็ยังนอน อยู่กับพ่อแม่เลย เห็นนะ นอนอยู่กับพ่อแม่นอนกลางด้วยอยู่กับพ่อแม่เลยนอนด้วยกันด้วย แต่มันดีอย่างคือมันมีความผูกพัน <coughs> ลูกก็จะผูกพันกับพ่อแม่มากที่สุดเพราะอะไรก็มันอยู่ด้วยกันเนาะ กินนอนอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันตลอด มันก็จะผูกพันแล้วก็มีความผูกพันมากที่สุด เพราะฉะนั้นเพราะว่าเขาไม่ได้แยกไง ไม่ได้แยกห้องนอนเหมือนของต่างประเทศเขา ต่างประเทศนี่คลอดออกมานี่แยกห้องเลยต่างหากเลย เวลาร้องหรืออะไรเขาก็ไปดูทีหนึ่งนะครับ ไปดูทีหนึ่ง <coughs> เขาจะแยกให้รับผิดชอบเองแต่ตอนเล็กๆพอโตขึ้นมาหน่อยนี่เขาก็อยู่ต่างหากแล้ว คืออยู่ต่างหากมาตลอด แล้วยิ่งโตเป็นหนุ่มเนี่ยเขาจะให้ใช้ชีวิตแบบเต็มที่เลย ใช้ชีวิตเต็มที่เลย แล้วก็การเรียนการสอนนะครับถ้าเข้าโรงเรียนแล้วในการเรียนการสอนก็ไม่เหมือนของไทยนะครับ FC เรียนครึ่งหนึ่ง <coughs> เรียนครึ่งหนึ่งภาคทฤษฎีเนี่ยครึ่งหนึ่ง ปฏิบัติก็ครึ่งหนึ่งนะครับ ปฏิบัติครึ่งหนึ่งก็คือเหมือนกับเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย พอจบออกมานี่ก็ทำงานได้เลยเพราะว่ามันทำงานอยู่แล้วไง มันจะดีตรงนี้ครับเขาทำงานอยู่แล้วก็คือจบออกมาเนี่ย ก็ทำงานได้เลย ไม่เหมือนของไทยนะครับของไทยนี่เน้นทฤษฎีน่าจะ80 กว่าเปอร์เซ็นต์นู่นนะมั้ง ปฏิบัตินิดเดียวนะช่วงทดลองงานเท่านั้นเองนะครับช่วงไปฝึกงานเท่านั้นเอง ก็จะไม่ค่อยได้มีแต่ภาคทฤษฎีอย่างเดียวพอเวลาจบมานี่ทำงานไม่เป็นนะ FC นะต้องมาเรียนรู้เองนะครับ ไม่ว่าคุณจะเรียนระดับไหนมาเนี่ยคุณก็ต้องมาเรียนรู้เอง เอามาฝึกหัดเองแค่ฝึกงานไม่กี่เดือนเนี่ยมันไม่สามารถจะเก่งได้นะ การเรียนรู้นะครับประสบการณ์แล้วก็การตัดสินใจไม่เหมือนกันนะครับ คุณมีทฤษฎีได้แต่ว่าคุณก็ไม่สามารถจะตัดสินใจได้นะมันเสี่ยง ถ้าตัดสินใจพลาดมันจะเสียหายไง เสียหายงานนะ เพราะฉะนั้น ยาก มันจะไม่เหมือนของต่างประเทศนะครับของทางยุโรปเนี่ยนะครับเยอรมันหรืออะไรเนี่ย นั่นเลยนะครับ เขาจะเรียนครึ่งหนึ่งแล้วก็ปฏิบัติงานครึ่งหนึ่งเหมือนกับเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเก่ง เพราะว่ามันก็ทำงานอยู่แล้วอ่ะเอาพูดง่ายๆ คุณนฤพลนะครับสวัสดีครับผม นี่แหละคุณเพิ่มพูนนะครับคุณเว่ยนะครับสวัสดีคุณรักด้วยนะครับทักทายกันเนาะ FC เนาะ ก็เข้าสู่บรรยากาศเรื่องราวนะครับ FC คุณอมรานะครับสวัสดีครับผม ก็ทักทายนะครับทักทายกันเนาะ นี่แหละ <coughs> แต่แอดว่าปีนี้นะครับก็น่าจะผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะในงานขององค์ปู่นะครับ ก็คิดว่าคนก็มา เยอะพอสมควรแหละนะครับ แต่แม่นอกไส้เขาคำนวณแล้วว่าน่าจะหาย แต่แอดว่าไม่เกี่ยวคนเนี่ยมาเยอะแน่นอน แต่ที่มันบอกหายเนี่ย หายเฉพาะ FC หรือแม่ๆผู้ใหญ่ใจดีบางคนอาจจะมาได้บ้างไม่ได้บ้างนะ อันนี้ก็ไม่ว่ากัน แต่มันเป็นแค่บางคนเท่านั้นนะครับ เพราะหนึ่งการเดินทางนะครับ การเดินทาง แล้วก็หนึ่งอายุแล้วก็สุขภาพสำคัญด้วยนะครับ สุขภาพเพราะว่าแต่ละท่านเนี่ย ท่านก็อายุเยอะแล้วนะครับ สุขภาพก็ไม่ได้เป็นสาวๆเป็นวัยกลางคนซะเมื่อไหร่นะครับ <laughs> ถ้าใครมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงเขาก็มา แต่สุขภาพไม่ไหวไม่ดีเขาก็ไม่มาหรอกนะครับก็อาจจะดูแต่ อยู่ที่บ้านนะครับ เพราะมันมีการไลฟ์สดอยู่แล้วถูกไหมมีการถ่ายทอดสดให้ดูอยู่แล้ว ตลอดงานนะครับ บอกได้เลยนะครับ คุณจิรพันธ์นะครับสวัสดีครับผมนะแม่น้อยเดนมาร์กนะครับ สวัสดีครับผมทักทายนะ นี่แหละ FC แอดเชื่อนะว่าปีนี้ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ แล้วก็ งานพิธีการต่างๆนะครับ พิธีการ เกี่ยวกับ งานจัดนะครับ ก็น่าจะมีแค่ลำนะครับ แล้วก็ไอเกี่ยวกับลำถวายนี่แหละ น่าจะมีตรงนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็แสงสีเสียงนะครับ ก็คงมีอยู่ แต่ไม่มีเนี่ย ตัดออกไปก็น่าจะเป็นพลุนะครับพลุเนี่ยไม่น่าจะจุดแล้วก็ ดนตรีนะครับนะ หรือหมอลำหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนั้นอ่ะไม่น่าจะมีนะ <coughs> เขาน่าจะงดไปก่อนนะครับ งดไปก่อนก็จะคงจะมีประมาณนี้นะแล้วก็ มีการ แจกของชำร่วยอะไรก็ว่ากันไปตรงนั้นนะครับ จุดพลุได้เหรอแต่ไม่รู้เขาจะมีหรือเปล่านะครับ แต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยที่ทำเนี่ยนะครับ คือเขาบอกว่าปีนี้เขาจะมาแล้วจะจัดยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับเขาพูดอย่างนี้นะไอ้คนที่เขาจุดพลุอ่ะ แอดไปยืนคุยกับเขาอยู่นะครับ ไปยืนคุยกับเจ้าของที่เขาจุดพลุอ่ะเขาบอกว่าปีนี้เขาจะแถมให้อีกเป็น100 ลูกเลย เขาว่าอย่างนั้น ไปขอแล้วใช่ไหม ถ้าไปขอแล้วก็ต้องไปขอก่อนนะต้องไปดูเขาอนุญาตหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะเพื่อไม่ให้ ไปกระทบอย่างหนึ่งอย่างใดนะครับ ไปขอเป็นทางการแล้วถ้าไปขอแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาก็น่าจะจุดได้ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ เขามี มหรสพอย่างอื่นอีกหรือเปล่านะครับนอกจากตรงนี้แล้วเนี่ย มี ลำย้อนยุคไหมอะไรอย่างเงี้ย มีหรือเปล่านะครับ ตรงนั้นน่ะ แอดก็ไม่แน่ใจนะ ถ้ามันไม่มีอย่างอื่นก็ ไม่รู้นะ เพราะเราก็ไม่รู้ไอ้กำหนดการของเขาว่าเขาจัดอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยนางรำมีแน่นอน แล้วก็มีการรำถวายเนี่ยมีแน่ แสงสีเสียงมีแน่นะครับ ก็ถือว่า เป็นอะไรที่โอเคอยู่แล้วตรงนั้นนะครับ คุณต้มนะครับ สวัสดีครับผมนะ ทักทาย ก็มีคนจะไปร้องก็ให้มันไปร้องสินะ <laughs> มันอยากไปร้องให้มันไปร้องสินะครับ ไปร้องสิ อ๋อ ที่อำเภอเซ็นแล้วใช่ไหม ไปยื่นที่ คือการบินเหรอ การบินเลยเหรอ รู้สึกจะมี ไปขอแล้ว เขาอนุญาต โอ้นะครับ ถ้าอนุญาตก็ไม่มีปัญหานะครับ มีแต่ลำ อ๋อ มีแต่ลำใช่ไหม มีแต่นางรำ แล้วก็ใส่บาตรทำบุญ <coughs> อ๋อ ได้ ก็ประมาณนั้นแหละ แต่ไอ้รำย้อนยุคคงไม่มีอะนะ พวกดนตรีนะครับ ไม่น่าจะมีเนาะ ก็นี่แหละนะครับ ก็ลุ้นกันไป ไม่มีเราก็ไม่ได้มีปัญหานะครับนะ FC ก็ แต่ ปีนี้คงไม่มีไอ้นี่นะ โต๊ะจีนนะครับ โต๊ะจีนก็คงไม่มีอะนะ <laughs> ไม่เหมือนปีที่แล้วนะครับ โต๊ะจีนมีนะ ปีนี้คงไม่มีนะ โต๊ะจีน มีน้อยช่วยกันไป มีชาวบ้านมาช่วย ชาวบ้านเขาต้องมาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ใกล้ไง เขาไม่ได้ติดขัดเรื่องไหนเนี่ย เขาก็อยู่ได้ เพราะมันอยู่ใกล้กันใช่ไหม เพราะส่วนมากกับชาวบ้านนี่แหละ เขาก็มาร่วมงานเยอะมากนะ ชาวบ้านเนี่ย แล้วตอนกลางวันเนี่ยเขาก็มาอยู่แล้วนะ มาเกี่ยวกับ มาร่วมงานนั่นแหละนะครับ <coughs> ก็มา มันเหมือนเป็นประเพณีเข้าไปแล้วล่ะ นะครับ คือไหว้วานเขาได้ ขนาดของเราเนี่ย เวลาไอ้ที่งานในหมู่บ้านมีเนี่ย เรายังไปช่วยเขาเลย <coughs> ทุกงานนะครับ ไม่ว่าเป็นงานประจำปีของเขา เราก็ไปช่วย แล้วก็ไปกับเขาเหมือนกัน อ๋อ พรุ่งนี้จะเริ่มกางเต็นท์แล้วใช่ไหม เราก็ไปเหมือนกัน แต่พอ แต่พอไอ้นี่นะครับ FC พอเรามีเนี่ยเขาก็มา เขาก็มาช่วยกางเต็นท์ช่วยอะไรก็ได้นะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายอะเนาะ ไอ้เตรียมงานน่ะ ส่วนมากเขาก็จะมาผูกผ้านะครับ ผูกผ้าผูกอะไรเขาก็มานะชาวบ้าน ปีที่แล้วเขาก็มานะ เขาก็มา <coughs> ให้มาวันไหน โอ้เขาถามทุกวันใช่ไหม ใช่ แอดเห็นเขาช่วยดี ชาวบ้านเขาช่วยดีจะตายนะครับ เพราะว่าเราก็ เขามาเนี่ยเขาก็ไม่ได้เสียหลายอยู่แล้วใช่ไหม แล้วเขาเลี้ยงข้าวเลี้ยงปลาเขาอยู่แล้ว เหมือนกับเขาอยากจะมาช่วยอ่ะเพราะทีของเราเนี่ย เราก็ไปช่วยเขาเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนนะครับ เป็นเรื่องไหนเราก็ไปช่วยเขา มันก็เหมือนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอ่ะ ใช่เขามาแน่ๆนะครับเขามาแน่นอน ขอไหว้วานเขาเถอะเขามาอยู่แล้วเขาอยู่ใกล้นะ ชาวบ้านนี่เขาบอกเลยนะ ผู้หญิงผู้ชายนี่เขาพร้อมเข้ามาโอ้ยชาวบ้านหมู่บ้านเขาใหญ่จะตาย FC หมู่บ้านใหญ่นะ หลายหมู่บ้านเลยมีแต่ใหญ่ๆทั้งนั้นน่ะอันนี้ไม่เท่าครึ่งเขาเลยนะครับหมู่บ้านที่นี่ไม่เท่าครึ่งของเขาเลยหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านนี่ใหญ่มาก เยอะนะครับ ชาวบ้านมาหลายหมู่บ้านใช่ไหมมาอยู่แล้วประมาณแถวนั้นนะประมาณสัก 4-5 หมู่บ้านนู่นนะ แค่เอาง่ายๆนะแค่เราไปขอความร่วมมือจากผู้นำชุมชนเนี่ยเขาก็จะ ไปป่าวประกาศให้นะครับ ให้มาช่วยกันเนี่ยเขามาอยู่แล้วเพราะว่าตรงนี้มันเป็นส่วนรวมนะครับ นี่แหละคือผลของการที่เขาอยู่ตรงนั้นใช่ไหมเขาก็ได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วยไง หนึ่ง ชาวบ้านเนี่ยสมมตินางรำเราไม่มีใช่ไหมล่ะของเราไม่มีอยู่แล้วนางรำเนี่ย เราก็เอาของชาวบ้านนะส่วนใหญ่เป็นของชาวบ้านหมดเลย ที่จ้างมาหรืออะไรเนี่ยเราไม่ได้เอานางรำมานะ <laughs> ไม่มี เราก็เอาของเขาเนี่ยเขาก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้ไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นแหล่งที่ทำมาหากินเขาเหมือนกันนะครับขอให้บอกเขาเถอะนะ เดินชนกันใช่ไหมคุณลมเย็นนะครับ คือขอให้บอกเขาเถอะเหมือนอยู่ที่นี่อ่ะเหมือนสี่กอเหมือนกันขนาดมีที่เล็กๆเนี่ย เขาก็ช่วยกันทำ ใช่ไหมล่ะเพราะว่ามันมีผลประโยชน์ร่วมกันอยู่แล้วใช่ไหม เราอยู่เราทำนู่นทำนี่เกี่ยวกับไอ้